สวัสดีครับ เอ เอส พี นะครับนำผู้ชมนะครับมาติดตามชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกสามมังกรฟ้านะครับเกมสำคัญเลยครับที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีนะครับสระบุรียูไนเต็ดเจ้าบ้านครับเฝ้ารังรับการมาเยือนของนครศรียูไนเต็ดครับผู้ตัดสินคุณสมคิด ให้สัญญาณเริ่มเกมนะครับเป็นทีมเยือนนครศรียูไนเต็ดเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับวันนี้พวกเขามาในชุดสีเหลืองกางเกงดำบุกจากขวาไปซ้ายนะครับจังหวะนี้สระบุรีตรงกลางสนามมีพื้นที่ครับโคเน่จ่ายมาแล้วหลุดแล้วไม่มีล้ำด้วยครับเอาสิครับโล่งๆแล้วครับสระบุรีลูกนี้ยิงลูกนี้ไปติดเซฟชาคอนครับโอ้โหมีเวลานานมากครับดาวที่สองโคเน่ยังไม่ยิงครับ โคเน่ ดิกนี้ยักลูกนี้แล้วจ่ายเข้ามาก็หมดโอกาสไปแล้วครับโอ้โหเสียโอกาสไปเลยครับทางดนุสรณ์ครับ
หลุด เดี่ยวเข้าไปนะครับแล้วก็ไปรอจังหวะมากไปครับ ยิงเลยนี่น่าจะได้ประตูมากกว่าครับดนุสรณ์วิจิตรปัญญานะครับ มองดูเพื่อนเหมือนจะเมอให้เพื่อนเติมขึ้นมานะครับเนี่ยครับแล้วพอยิงอีกทีก็ไปติดบล็อกง่ายๆเลยครับ
แล้วเลาะทางซ้ายลูกนี้ฟินเลอร์ซันเอาบอลลงแล้วนะครับได้ดวลตัวต่อตัวกับอลงกรณ์หนีไปเลยดื้อๆจิ้มเข้าไปลูกนี้โอ้ติดซ้ำลูกนี้หนึ่งศูนย์ครับ โอ้โหเกมไม่ได้เหนือกว่าเลยนะครับแต่ฉาบฉวยครับแล้วขึ้นนำไปแล้วครับวานิชใจแสนนาทีสิบสี่ครับ
เนี่ยครับฟิลสันนะครับ กระชากครับลูกนี้โอ้โห แล้วมีความเร็วอยู่แล้วด้วยนะครับ จ่ายมาผู้รักษาประตูรับไว้กระชอกมาแล้วเข้าทางวานิชใจแสนครับ ไม่พลาดครับ ยิงเสยตะข่ายเข้าไป
เกมเล่นต่อนะครับทางขวาลูกนี้เรียวเรียวนี้เติมสุดจริงๆครับวันนี้ขึ้นขวานี่ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันหนีสองคนไปแล้วครับเข้าซ้ายเปิดยัดเข้าไปลูกนี้บอลโขกลอยๆ
นี่ครับดูภาพช้าครับ เรียวครับกระชากหลุดมาครับเปิดมาแล้วก็โหม่งสะบัดลูกนี้ อืเลยแรงไปนิดนึงครับ
โดนเปลี่ยนออกมาทางขวาอาลงกรฟินเลอร์ซันเอาแล้วสิครับโอ้โหเอาสิครับสามต่อสองแต่เดี๋ยวดูฟินเลอร์ซันจะทำยังไงครับเลี้ยงจี้ใส่เลยฟินเลอร์ซันจะหนีลูกนี้แต่มีเพื่อนมาช่วยครับวานิชโล่งๆเปิดออกขวาลูกนี้จริงลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โหเอริวาโต้ครับ
เติมขึ้นมาสวยแล้วนะครับดูกระชากครับโอ้โหโดนหยุดไว้นิดนึงครับวันนี้เติมขึ้นมาเติมขึ้นมาไม่ยิงครับจ่ายให้เพื่อน เอลิวาโต้นะครับแล้วก็ยิงไปติดทางด้านผู้รักษาประตูของนครศรีครับโอ้โห
สระบุรีครับ
ขออภัยครับสระบุรีครับโอ้โหฤทธิเกียรติโอ้
เป็นเอกภพครับเล่นต่ออัดด้วยซ้ายลูกนี้เข้าไปไม่ถึงประสิทธิ์ธเนศเคลียร์โอ้เลี้ยวลูกนี้วิ่งมาหาฟอลเล่ไปติดธเนศครับโอ้โหได้ลุ้นเหมือนกัน
นี่ครับดูภาพช้า โผล่มาครับเกลียวซัดเลย
เพราะว่าบอลมันไม่ไปไหนเลยครับแล้วเป็นเกมโต้กลับของนครศรีเอาสิครับเอริวาโต้ไม่มีธงครับเอริวาโต้ตัวต่อตัวกับทางธนากรเอริวาโต้ตัดให้เข้าขวายิงอัดไปลูกนี้ชันแลบแล้วโอ้โหเป็นเตะมุมครับโอ้โหบุกอยู่ดีๆอีกแล้วสระบุรีเกือบโดนครับอันโตนิโอทางขวาครับ กิตติพงศ์เปิดเข้าไปเอริวาโต้โค้งเลยติดเซฟครับแล้วบอลมันเกือบสี
จังหวะพุ่งโขกจังหวะนี้ครับโดนปลายขาของผู้รักษาประตูสระบุรีแล้วก็ไปชนคานนะครับโอ้
ทางขวา มีเรียว เหลียวลูกนี้ดวลกับศิวรุตแล้วเปิดเข้าไปเสาแรกเช็ดต่อมาที่ดักลาจิงเข้าไปครับโอ้โหเอาสิครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสระบุรีกลับสู่เกมได้ตั้งแต่ครึ่งหลังเล่นไปเพียงแค่สองนาทีครับ
นี่ครับดูภาพช้านะครับเปิดข้ามฟากมานะครับโมงมาหนึ่งจังหวะแล้วก็ดักลาดครับจบจังหวะสุดท้ายแปรด้วยซ้ายเข้าไป โอ้โห
ให้มาลูกนี้เปิดเข้าไปดักลาสอีกแล้วลูกโอ้โหไม่เข้าครับ
ดูดูภาพช้าครับเรียวเปิดมาผ่านมาหน้าหมดเลยครับดักลาดหกลงพื้นไปโดนขาผู้เล่นของ นครศรียูไนเต็ดนะครับ
ดักลาสโลซ่า แล้วตอกส้นมาสวยเลยฮะเอกภพเข้าด้านใน โคเน่จ่ายแล้ว ดีดข้ามคานไปนิดเดียวครับโอ้โหทางดานุสรณ์ครับ
โอกาสค่อนข้างเปลืองครับสำหรับดนุสรณ์ครับโคเน่นี่เปิดมาดีแล้วนะครับ ดีดข้างเท้าครับดนุสรณ์
เลื้อยเข้ามาครับแล้วให้ต่อมาเติมสวยเลยครับอลงกรณ์ปาดลูกนี้เข้าไปอูสกัดได้บอลยังคุกคิกอยู่ดักลาสโขกลูกนี้แต่มันไม่เข้ากรอบครับอูจะไปแฉลบไปเตะมุมครับ
เนี่ยครับ เอกลักษณ์เปิดเข้ามาก่อนครับ สกัดไว้ปลายขาแล้วก็โขกซ้ำครับดักลาส
แล้วไป เตะวืดนะครับกลายเป็นบอลของทางสระบุรีครอสออกมาทางขวาเรียว เหลียวให้ต่อมาโคเน่ปาดลูกนี้ทะลุมาก็โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ
อืมเนี่ยครับโคเน่เปิดมาดีมากแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่าดักหน้าไว้ก่อนนะครับแล้วก็สกัดทิ้งด้านออกหลังไปครับ
ลูกนี้กระดกเข้าไปแดนหน้าโอดวิ่งทำทางสวยเหลือเกินครับประสิทธิ์แต่ด้านในมันไม่มีใครครับต้องรอประสิทธิ์ตัดเข้าขวาแล้วได้อัดลูกนี้ติดเซฟชาคอนโอ้โหซ้ำไม่ทันนะครับ
นี่ครับดูภาพช้าของประสิทธิ์นะครับ ล็อกหลบแล้วก็ยิงแสกหน้าเลยครับชาคอนไม่พลาดครับชัดเจนว่าธเนศนี่
มือออก
มือออกครับผลักเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ
โอ้ยเจ้าตัวหน้าเสียไม่เดินเข้าไปคุยกับผู้ตัดสินเลยครับ
ฮะ นี่
โอ้โหพร้อมใบเหลืองครับ
เหลืองด้วย เหลืองจุดโทษด้วยครับแม่
ผู้ตัดสินให้สัญญาณนะครับดักซาร์วิ่งมาซัดลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โหไม่เข้าครับ
นี่ครับดูภาพช้าจังหวะยิงจุดโทษของดักลาสนะครับ คือช้าครับ ทำให้ชาคอนเดาทางถูกครับพุ่งปักถูกทาง
จ่ายโอ้โหจ่ายก็ไม่รู้ตั้งใจหรือเปล่าแต่ถึงแล้วครับกิติกรกิติกรลากขึ้นมาลูกนี้ อัดด้วยขวาโอ้โหบอลนี่เฉียวเสาไปประมาณครึ่งเซนติเมตรครับยังไม่ได้ครับนครศรี
เนี่ยครับดูจังหวะนี้ครับกิติกร ลากมาลากมานะครับ แล้วก็มีจังหวะจบด้วยครับยิงมุม
โคเน่ปล่อยบอลตกพื้นแล้ว บอกว่ามันแฮนด์บอลเหรอครับ ยังไงครับ โอ้ โหผู้ตัดสินตึงครับ โอ้โหเปลี่ยนผู้ตัดสินครับโอ้โห
เปลี่ยนผู้ตัดสินครับแม่ นานๆจะได้เห็นสักทีนะฮะ
นี่กลายเป็นเอ่อน่าจะเป็นผู้ตัดสินที่สี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
คุณณัฐวุฒินามม่วงครับโอ้โหเอาสิครับทางซ้ายครับสุพัฒน์สุพัฒน์จับแล้วลั่นครับเสร็จเลย เป็นทางด้านของนครศรีควบแล้วครับมาแล้วฮะเอลิฟาโต เอลิฟาโตนี่ก็ด้านในก็มีฟิลสันคนเดียวครับต้องดึงนิดนึงเอลิฟาโตกระชากเข้ามาแล้วปาดออกมาทางซ้ายสัตวัฒน์อัดเลยลูกนี้โอ้โหชนสามเหลี่ยมบอลครับแต่มันไม่เข้าครับเกือบเป็นหมัดน็อกเหมือนกัน
นี่ครับโอ้โหจังหวะยิงลูกนี้ครับเสาครับแล้วก็เด้งออกมาครับโอ้โห
แล้วเรียบร้อยครับ จบครับที่สนามกีฬาอบจสระบุรีครับ กลายเป็นว่านครศรีนะครับโอ้โห คว้าสิทธิ์ไปเล่นเพลย์ออฟครับ ในการชิงอันดับที่สามหลังจากที่บุกมาเสมอสระบุรี หนึ่งหนึ่ง นะครับ